รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
Best International Travel and Agency
สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ร้านยำคุณแม่ อร่อยแซ่บนัว
เนี่ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบันทึกท่องเที่ยวค่ะและพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับดิฉันเต่าวรัญญาศรีวงศาเป็นพิธีกรดำเนินรายการหุ่นอุบอันคนดีคนนี้ค่ะเช้านี้สดใสร่าเริงแล้วนะคะเพราะว่าเต่าตอนนี้อยู่ทางด้านหน้าทางเข้าของทะเลสาบปะฟงหูปะฟงหูปะฟงหูเขาบอกว่าที่นี่ล่องเรือแบบบรรยากาศวิวสวยอยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าการล่องเรือที่นี่แตกต่างยังไงกับที่เฟิ่งหวงนอกจากแต่จะพาทุกท่านนะคะไปชมบรรยากาศการล่องเรือที่สวยงามแล้วค่ะจะพาไปชมวันนี้หุบเขาฮัลเลลูยาหรือหุบเขาอวตารนั่นเองเป็นไงใกล้พอไหม <laughs> อวตารอย่างแจ่มวันนี้ถ้าเกิดมีชุดอวตารจะเช่าเลยอาจจะมีหางฟูฟ้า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 ไปแล้วเดี๋ยวคนเยอะไปล่องทะเลสาบกัน และนี่คือบรรยากาศการล่องเรือเป่าเฟิ่งหูนะคะ คือบรรยากาศเนี่ยแตกต่างกับทางที่เมืองโบราณเฟิ่งหวง จะต้องบอกว่าห้ามพลาดทั้งสองที่เลย เพราะที่นี่เนี่ยจะเป็นสไตล์ ของการที่เราล่องเรือแล้วชมบรรยากาศเนี่ยดูหินหน้าผา ซึ่งมีความแปลกมหัศจรรย์อย่างหนึ่งคือทะเลสาบเนี่ยไม่อยู่ที่ภาคพื้นดินนะคะ แต่อยู่บนยอดเขาอยู่บนภูเขาค่ะ ซึ่งเกิดมาจากการสร้างเขื่อนและน้ำอ่ะใสมากเขียวมรกตตรงนี้เป็นอีกหนึ่งแหล่งโอโซนนะคะของคนท้องที่เลย ปัจจุบันนี้กลายเป็นแหล่งโอโซนสำคัญของคนทั่วโลกไปแล้วค่ะ แม้กระทั่งคนท้องถิ่นที่อยู่เองอ่ะด้วยความที่อากาศบริสุทธิ์อะค่ะเลยทำให้อายุยิ่งยืนนานมากขึ้นนะคะเมื่อสักครู่ก็จะได้เห็นนะเวลาที่เราล่องผ่านเราจะต้องมาพร้อมกับจินตนาการนะอย่างเช่นอุ้ยอันนี้อ๋อนี่มันไซอิ๋ว เพราะว่าสถานที่นี้ค่ะเป็นสถานที่ที่ใช้ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องไซอิ๋วด้วย มีที่นี่นะแล้วก็จะมีรูปเขาเรียกว่าเป็นหินนะโผล่ออกมาก็จะเป็นแบบสลาแมนเดอร์ Hi นี่ทุกคนแบบอารมณ์ดีเพราะอะไรวะเพราะอากาศบริสุทธิ์ทุกคนก็จะแบบแจ่มใสท่านจะต้องมาการล่องเรือเป็นแค่20 นาทีอ่ะแล้วมาแบบ นั่งแล้วนอกจากนั้นนะที่ชอบมากเลยคือเขาจะมีเป็นอาคารอยู่ข้างๆอ่ะเป็นอาคารไม้แล้วเขาสร้างกิมมิคด้วยการที่จะมีนักร้องชายออกมาร้องเพลงเสียงไพเราะนักร้องหญิงออกมาร้องเพลงเสียงไพเราะช่วงนั้นเรือเนี่ยก็จะดับเครื่องไว้ให้ทำให้เสียงเขาเนี่ยไม่ต้องดังมากแต่มันก้องกังวานมากๆค่ะนี่ก็คือวิธีของธรรมชาติบำบัดอีกอย่างหนึ่งที่ดีงามมากๆอีกหนึ่งโปรแกรมห้ามพลาดมากับเบสเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงล่ะคะท่านผู้ชมบอกแล้วว่าคุ้มค่ามากๆเห็นไหมน้ำสวยใสขนาดลึก72 เมตรนะยังใสขนาดนี้อ่ะมีที่ไหนทะเลสาบอยู่บนยอดเขาอากาศดีแล้วยังได้ฟังเพลงเพราะได้รับการทักทายเย้ เว้ยเอ้ยแบบนี้อีกนอกจากที่จะเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ไซอิ๋วแล้วนะคะมีรูปปั้นด้วยเมื่อกี้ตอนขึ้นรถมาน่ะเต่าเห็นมีรูปปั้นเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะคะว่ารูปปั้นท่านไซอิ๋วเป็นอย่างไรสวยแค่ไหน เหมือนหรือเปล่าเหมือนไซอิ๋วหรือว่าเหมือนตือโป๊ยก่าย <laughs> เอาเป็นว่าเราเป็นตือโป๊ยก่ายที่มาคบไซอิ๋วทีแล้วกันนะคะล่องเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็ต้องมาอีกหนึ่งจุดอยากจะต้องมาถ่ายรูปกับท่านไซอิ๋วสักหน่อยหนึ่งเพราะเป็นสถานที่ถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเราก็จะได้เห็นรูปปั้นของเขาแบบเท่ๆแบบนี้นะคะนอกจากที่จะมาถ่ายรูปแล้วเนี่ยก็จะมีบางช่วงนะที่เขามีการแสดงโชว์ทางด้านหลังด้วยไปตีกลองปุ้งปุ้งปุ้งอะไรแบบพื้นเมืองแบบเสียงมันแบบเหมือนตอนที่เราดู งิ้วสมัยก่อนเลยแต่เสียงแบบดีเครื่องดนตรีแบบมีแค่3อย่างแต่มันมากเมื่อกี้ก็ได้ไปเล่นกับเขามาแล้วเหมือนกันนะคะส่วนน้ำตกทางด้านหลังค่ะไม่ได้เป็นน้ำตกจากหน้าผาแต่เป็นน้ำตกจากทะเลสาบที่เราไปล่องมาเนี่ยแหละคุณคิดดูสิว่าน้ำเขาเยอะขนาดไหนและอากาศเขาดีบรรยากาศเขาดีมากขนาดไหนนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินห้ามพลาดต้องมาเที่ยวค่ะและต่อไปเต่าจะพาทุกท่านไปขึ้นกระเช้าเอาแล้วเอากระเช้าอีกแล้วแต่เป็นกระเช้าขึ้นหุบเขาอวตารฮาเลลูยา มันต้องเปิดตัวอลังการหน่อย ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ด้านหน้านะคะ ทางเข้าอุทยานแห่งชาติอูหลิงหยวนค่ะชื่อทั้งด้านหลังเลยนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศจีนค่ะ ที่นี่แหละที่มีหุบเขาอวตารที่สวยงามมากมาย เพราะเดี๋ยวเต่านะคะ จะพาทุกท่านไปชมความสวยงามกันภายใน 5 4 3 2 1 ไปยังไงคะ จะพาขึ้นกระเช้าไปค่ะ สวยงามวันนี้มีกระเช้าหนึ่งไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มันมากทุกคน ถ้าเกิดไหนเคยเห็นใน TikTok อะที่ต่อรถบัสที่จะไปขึ้นกระเช้าที่จะไปเขาอวตารนะคะ แบบนั้นเลยอะคือตอนที่เห็นใน TikTok เราไม่คิดว่ามันจะสักเท่าไหร่กันเชียวอูพอมาจริงเท่านั้นเลยเท่านั้นเลย มันมากมันแบบวื้อฟ้าวื้อฟ้าวื้อฟ้า เลิศ อยู่บนกระเช้าแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะนั่งขึ้นไปนะคะใช้เวลาแค่ประมาณ8นาทีเท่านั้นเองนะคะก็จะได้เห็นถึงความอลังการด้านหน้าเราจะเริ่มเห็นแล้วนะคะที่เป็นป่าหินปูนต่างๆจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับที่ไหนเคยชมภาพยนตร์เรื่องอวตารจะเป็นเหมือนแท่งหินขึ้นมาปึ้ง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 เป็นเหมือนเป็นภูเขาเป็นแท่งๆอ่ะซึ่งเกิดจากการกัดเซาะทางธรรมชาติ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากอะค่ะมันค่อนข้างที่จะแปลกแต่ก็คงไว้ซึ่งความสวยงามตระการตาเดี๋ยวเช่นทุกท่านเนี่ยได้ไปพบเห็นด้วยตาตัวเองสวยมากเลยค่ะ สวยแบบ เหมือนเรากำลังขึ้นสวรรค์น่ะเมื่อวานน่ะเรานั่งขึ้นบันไดเลื่อนแล้วเดินลงมาจากสวรรค์แต่ตอนนี้เราจะขึ้นสวงสวรรค์กระเช้าอะค่ะมันผ่านนี่เลยอะผ่านตัวหินไปเลยที่เป็นแท่งแท่งแท่งขึ้นมาอันนี้ถ้าเกิดใครเคยดูหนังนะเอาจริงมันเหมือนกับเราได้เหาะเหินไปกับหนังอวตารด้วยเลยค่ะโอ้มันติดตาตึงใจมากคือพอเราผ่านขึ้นมาแล้วนะมีหินที่อยู่ข้างล่างเลยอีกด้วยนะมองลงไปแล้วโอ้โห อยากให้มาจริงๆอยากให้มาจริงๆ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะสวยงามขนาดไหนมันจะชัดเจนมากกว่านี้เข้าไปอีกนะคะรอชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะจ๊ะ ห้ามพลาด
สนับสนุนโดย
Best International Travel and Agency
คอลลาเจนพลัส กลิ่นโยเกิร์ต ตราเอพลัส
บางกอกแอร์เวย์ส เอเชียบูติคแอร์ไลน์
ลงจากกระเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะต้องต่อรถมาอีกในระยะสั้นๆค่ะแค่ประมาณ3นาทีเท่านั้นเองนะคะหลังจากนั้นเดินมาอีกนิดนึงค่ะก็จะถึงแล้วค่ะที่นี่สวนสาธารณะเฮ่อหลงค่ะทางด้านหลังของเต่านั่นก็คือรูปปั้นของท่านนายพลเฮ่อหลงนะคะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อท่านมาแล้วหรือบางท่านก็อาจจะเอ๊ะถ้าเป็นใครนะทำไมถึงต้องมีรูปปั้นของท่านเนี่ยตรงบริเวณทางด้านบนของทางเข้าที่จะไปหุบเขาอวตารด้วยเป็นเพราะว่าท่านนายพลเฮ่อหลงค่ะท่านเป็นหนึ่งในผู้นำกองทัพนะคะที่เดินมาในช่วงของกองทัพแดงค่ะท่านนำมาในกองทัพเหล่าที่2เพื่อนำมาช่วยนะคะของท่านประธานเหมาเจ๋อตงเริ่มคุ้นกันแล้วใช่ไหมคะที่นี่ค่ะเป็นที่ที่คนจีนทุกคนที่มาเนี่ยเขาก็จะต้องมาเพื่อฟังเรื่องราวนะคะเพราะเป็นที่เคารพนับถือของคนจีนมากๆเลยสำหรับนายพลเฮ่อหลงเพราะว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญละกันนะคะที่ได้ช่วยให้พ้นจากความแร้นแค้นไปในช่วงนั้นค่ะแล้วให้สังเกตใบหน้าของท่านนะคะว่าได้หันไปเฉียงไปทางฝั่งนู้นคือมองทางด้านหลังนั่นคือการมองไปที่บ้านเกิดของท่านค่ะด้วยความที่ท่านเป็นคนมณฑลหูหนานแต่ด้วยความประวัติของคนท้องถิ่นเนี่ยที่เล่ากันมาก็คือไม่แน่ชัดจริงๆว่าท่านเนี่ยเสียชีวิตที่ไหนค่ะก็เลยได้ทำการไหนๆแล้วว่าท่านไม่สามารถที่จะได้เห็นบ้านเกิดของท่านด้วยวินาทีสุดท้ายได้ก็เลยตัดสินใจปั้นรูปปั้นหันหน้าของท่านค่ะไปยังบ้านเกิดให้ท่านได้มองบ้านเกิดของท่านอยู่ตลอดเวลาและ3อย่างที่จะทำให้รู้ว่านี่แหละคือรูปปั้นของนายพลเฮ่อหลงนั่นก็คือ1เลยค่ะดูนะในมือขวาของท่านนะคะก็จะเป็นไปป์เห็นไหมเป็นตัวบุหรี่ไปป์ของคนสมัยก่อนนะคะให้บ่งบอกเลยว่านี่เป็นนายพลเฮ่อหลงอย่างแน่นอนอย่างที่2ค่ะจะแต่งชุดเป็นชุดทหารนะคะอันนี้ก็ลงเป็นรายละเอียดเป็นเหมือนชุดยาวลงไปจะได้เห็นชัดเลยว่าเป็นนายพลนะคะกับอย่างที่3ชัดเจนมากนั่นก็คือม้านั่นเองค่ะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยท่านชอบมากในการขี่ม้าแล้วก็ช่วยในการเดินทัพได้อย่างดีค่ะจึงเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่เวลามาแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดเราไม่รู้ประวัติความเป็นมาแล้วก็คงจะมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจได้ก็คงจะไม่ผิดนะคะเพราะว่าชาวจีนที่มาที่นี่นิยมที่จะมาฟังเรื่องราวแล้วก็นึกขอบคุณนะคะนายพลเฮ่อหลงที่ทำให้มีจนถึงทุกวันนี้และนี่ก็คือสวนสาธารณะเฮ่อหลงนะคะที่ถูกตั้งขึ้นในปี 1986 ค่ะ เราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ นี่ก็คือวิวของสะพานหนึ่งในใต้ล่าโอ้โหเป็นไงพอพูดชื่อปั๊บนึกถึง ซีรีส์จีนหรือว่าเด็กคัมภีร์เทวดาในสมัยช่วงยุค 80 90 ช่วงนั้นเลยนะคะที่เรียกว่าสะพานหนึ่งในใต้ล่าเป็นเพราะว่าหายากมากค่ะการที่เขาสองลูกอ่ะเขาตั้งตระหง่านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแต่ดันมีนะคะเนื้อของเขาอ่ะ ไม่ใช่ข้างบนยอดด้วยนะแต่ดันเป็นตรงกลางค่ะที่เขาออกมาเชื่อมกันแต่ถ้าจะบอกว่าถ้าเกิดท่านมาเดินเนี่ยถ้าไม่ได้สังเกตก็คงจะไม่รู้เพราะว่าตอนนี้เป็นต้นไม้เป็นอะไรไปซะเยอะแล้วในระหว่างที่ท่านเดินไปจนใกล้ถึงตรง ริบบิ้นแดงตรงนั้นเนี่ยระหว่างเดินข้ามเลยอ่ะนั่นคือจุดเชื่อมหนึ่งในใต้ล่าไม่ได้หาได้ง่ายๆคือมีหนึ่งเดียวในใต้ล่านี้นั่นเองนะคะแล้วคนที่เขาเอาริบบิ้นแดงมาเนี่ยก็คือพี่ๆคนจีนเนี่ยเขาก็จะมาผูกไว้เป็นความมงคลเหมือนกับเป็นการบูชาเทพเจ้าหรือขอให้ตัวเองนั้นได้เป็นหนึ่งในใต้ล่าค่ะปัจจุบันนี้สะพานหนึ่งในใต้ล่าเนี่ยนะคะก็กลายเป็นหนึ่งในจุดชมวิวนะคะที่ควรที่จะต้องมา เต่ากำลังพาทุกท่านค่ะข้ามสะพานหนึ่งในใต้ล่าหนึ่งเดียวแล้ว จุดนี้เลยค่ะนี่คือสะพานหนึ่งในใต้ล่านะคะเพราะว่าคือเวลาที่จะเห็นจะต้องบินโดรนเดี๋ยวเราจะเก็บภาพสวยๆให้กับทุกท่านหูบอกเลยว่าตากล้องเราชั้นเยี่ยม สวยมากถ้าจะได้เห็นว่าหูเป็นอย่างนี้นี่เองนี่นะคะนี่คือจุดริบบิ้นแดงถ้าเกิดท่านมาตรงนี้คือถูกทางแล้ว ขึ้นไปทางด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิวค่ะ บอกแล้วไงคะว่าวิวที่เนี่ยไม่มีจุดไหนเลยที่ไม่สวยมีแต่ความตระการตาที่แตกต่างกันออกไปและอีกหนึ่งจุดที่เต่ารู้เป็นไฮไลท์ในชีวิตของเต่าเลยก็คือหุบเขาฮัลเลลูยาไปค่ะไฮไลท์โอ้โหสวย
ขึ้นกระเช้าชมประตูสวรรค์ ช่องหินแปลกมหัศจรรย์ที่เขาเทียนเหมินซาน เที่ยวชมความสวยงามของหุบเขาไฮเลลูยา แหล่งถ่ายทำหนังระดับโลก เช็คอินที่เที่ยวใหม่กับภูเขา7ดาว เพลิดเพลินแหล่งช้อปปิ้งที่ถนนหวงซิงลู่ เดินทางแล้ววันนี้ ราคาเริ่มต้นที่ 18,999 บาท สนใจติดต่อได้ที่ Best International หรือแฟนเพจ Best International และตัวแทนจำหน่ายที่มีสัญลักษณ์ Best International ใกล้บ้านท่าน
สนับสนุนโดย
เบสท์ อินเตอร์เนชั่นแนล ทราเวล แอนด์ เอเจนซี่
สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
บางกอกแอร์เวย์ส เอเชียบูติคแอร์ไลน์
กลับเข้ามาสู่รายการบันทึกท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้เต่ากำลังจะเดินเส้นทางไม้ศึกษาธรรมชาติเพื่อจะพาทุกท่านนะคะไปชมหุบเขาฮัลเลลูยาด้วยตาของตัวเองค่ะ โอ้ย คุณได้ยินเสียงไหมคุณได้ยินเสียงของการสูดลมหายใจลึกๆของโอโซนบาร์ที่นี่ไหม นี่คือแหล่งผลิตโอโซนที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลกค่ะ ด้านหลังของเต่านั่นก็คือวิวของหุบเขาฮัลเลลูยา นี่คือวิวที่สวยมากเมื่อเราได้เห็นป่าหินปูนเนี่ยที่มันทิ่มลงไปเหมือนเทพเจ้าอะที่เอาเสามาปักปึ้ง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 ตรงเนี้ยแล้วมันสวยงามมากๆจะต้องบอกว่าที่นี่นะคะเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกเลยของสาธารณรัฐประชาชนจีนคือที่นี่นะคะถูกตั้งขึ้นนะคะเมื่อปี 1982 ค่ะและเขาใช้เวลาเพียงแค่10 ปีเท่านั้นนะได้รับยกย่องจากองค์กรยูเนสโกค่ะให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติด้วยเนื้อที่ของเขานะคะ369 ตารางกิโลเมตรค่ะถือว่าใหญ่มากจริงๆเพราะว่าที่เนี่ยจีนเขาใหญ่โตมากจริงๆแล้วอลังการมากจริงๆไม่มีข้อติติงใดๆเลยเกี่ยวกับการที่เขาได้รับการเป็นมรดกโลกของที่นี่ค่ะหนึ่งที่อยากให้มาสูดโอโซนเพื่อทำให้อายุยืนขึ้นเพื่อให้จิตของเราบริสุทธิ์มากขึ้นนะคะและคงมีอีกหนึ่งที่นะคะถือได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเช่นเดียวกันนั่นคือลิฟต์แก้วไป่หลง คุณผู้ชมไป ต่อจากนี้คุณผู้ชมลงลิฟต์กันแล้วค่ะโอ้โห โอ้โห ลิฟต์แก้วไป่หลงลิฟต์ที่ยาวที่สุดในโลกนี้นะคะคือสูงอ่ะ326 เมตรค่ะโอ้โห เขาระบุไว้เลยนะว่าใช้เวลาระยะเวลาเนี่ยบ้างก็ว่า1 นาทีบ้างก็ว่า1 นาที 26จะไม่ว่ายังไงก็ตามแค่10 วิแรกฉันก็อาจจะหัวใจวายไปแล้วก็ได้ มันแบบอุ้ยลงยัง โอ้ยโอ้ย จ้า คุณพร้อมที่จะเห็นวิวหรือยัง5 4 3 2 1พุ่งเป็นยังไงเรา เป็นยังไงเรา มาเท่ขนาดไหนอะมาถึงตรงนี้แล้วอะ คือลิฟต์อะโอ้โหนี่มันหน้าผาชัดๆเลยอะ คือมองจากตรงนี้นะคะ ลิฟต์อยู่ทะลุหน้าผาเจาะออกมา ลงมาที่อาคารด้านในแล้วเดินออกมาปั๊บท่านก็จะเห็นวิวแบบนี้ หุบเขาอวตาร คือทริปนี้นะเต่าใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากจริงๆสำหรับที่ท่องเที่ยวนะคะของประเทศจีนโดยเฉพาะตอนนี้เราอยู่กันในมณฑลหูหนานที่เที่ยวตั้งแต่แรกถึงตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในมณฑลหูหนานน่ะคิดดูมณฑลหนึ่งแบบมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งจุด ห้ามพลาดเป็นอันขาด สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดจะซื้อทัวร์จะมาท่องเที่ยวแบบนี้ทำยังไงนี่ไงเบสไงเบส <laughs> Best International ค่ะพิมพ์ www.bestinternational.com คลิกไปเลยค่ะเรารับจัดทัวร์ทั่วโลกโปรแกรมนี้คือฉางซาจางเจียเจี้ยค่ะบินตรงจากกรุงเทพลงฉางซานั่งรถลัดเลาะกันมานั่งแบบสบายๆได้พักผ่อนคลายโรงแรมดีอาหารอร่อยไกด์มีความรู้หัวหน้าทัวร์นอกจากหน้าตาดีแล้วยังดูแลดีมากๆด้วยเป็นไงชัดไหมอาจารย์หรือเปล่าปากแดงไปป่ะ <laughs> คอมเมนต์มาได้นะนอกจากนั้นนะคะจากเว็บไซต์เราแล้วยังมี Facebook ค่ะมี YouTube มี TikTok ชื่อเดียวกันนะชื่อเดียวกันเลยนะคะอย่าลืมนะคะอยากไปกับเบสบอกพี่เอเจนต์ได้เลยว่าอยากไปกับเบสจังเลยอะทัวร์เขาจัดดีจังเพราะขณะวันนี้ที่เรามาเนี่ยก็ยังมีทัวร์ของเบสถึง2กลุ่มด้วยกันค่ะการันตีดูแลประทับใจอย่างแน่นอนนะคะเสียดายมากเลยค่ะเวลาหมดลงแล้วคิดถึงทุกคนจังเลยทุกคนจะคิดถึงปากแดงๆของดิฉันหรือเปล่า <laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการบันทึกท่องเที่ยวรายการดีๆมีสาระเที่ยวรูปแบบใหม่ใช้ไลฟ์เดิมทุกวันเสาร์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 จางเจียเจี้ย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพที่ช่วยเพิ่มโอกาสใหม่ๆในการประกอบอาชีพ และสามารถนำความรู้ทักษะการประกอบอาชีพที่ได้รับการถ่ายทอดมาใช้ประโยชน์ เป็นการสร้างอาชีพให้กับตนเอง และครอบครัวให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับร้านรุจิรดาจังหวัดแพร่ จะเป็นอะไรไปชมกันครับ
พี่เคชื่อวิทยวัฒน์นวลอินนะครับ เป็นมัคคุเทศก์สำหรับพาคนเข้าถ่ายสัตว์ป่าช่วงโควิดแรก พี่เคก็กลับมาอยู่ที่แพร่ พอดีป้าเงี่ยมเนี่ยซึ่งเป็นคุณน้าของแฟนพี่เคเนี่ยครับก็มาชักชวน
ครับ
พอดีมันมีโครงการของออมสินร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคแพร่ โครงการนี้เป็นประโยชน์กับพี่เคมาก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วแล้วเรามาต่อยอดได้ทำให้เรา
ครับ
สามารถสร้างอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนอกเหนือจากการเป็นมัคคุเทศก์
เรื่องของรายได้พี่เคเป็นยังไงครับ
ต้องบอกว่าดี เพราะว่าในช่วงที่ลูกค้ายังไม่กลับเข้ามาเนี่ย
ครับ
เราก็ได้ในส่วนงานเสริมอันนี้ครับ
ครับ
เอามาใช้จ่ายเอามาส่งลูกเรียนถือว่าดีเลยครับ
เรื่องของอนาคตครับพี่เคคิดเอาไว้ว่ายังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
เรากำลังสนใจที่จะทำเครื่องประดับที่เป็นไม้เป็นลวดลายอัตลักษณ์ของอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับที่จะทำเป็นเครื่องประดับจากไม้ ต้องขอบคุณธนาคารออมสินมากๆนะครับที่มาเริ่มจุดประกายเกิดไอเดียเกิดไฟเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำงานที่เรารักเราชอบแล้วก็ได้เพิ่มมูลค่าต้องขอบคุณออมสินจริงๆ
ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆที่น่าสนใจจะเป็นโครงการอะไรต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับขอบคุณธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนผมและพี่เคต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม